Jouer, jouer. Tuer, tuer.
สองคำนี้สำหรับคนไทยถือว่าออกเสียงคล้ายกันมาก แต่ว่าเขียนไม่เหมือนกัน แล้วก็ความหมายไม่เหมือนกันค่ะ แต่จริงๆแล้วสำหรับคนฝรั่งเศสเขาถือว่าไม่คล้ายนะคะ เวลาที่ฟังเขาก็จะรู้ทันทีว่ามันคือคำไหน ดังนั้นให้ทุกคนตั้งใจฟังคริสตินออกเสียงทั้งสองคำเพื่อให้ฟังความแตกต่างในการออกเสียงนะคะ เวลาที่เราเอาไปใช้จะได้พูดถูกต้อง และคนฝรั่งเศสจะได้เข้าใจเราอย่างถูกต้องค่ะ ไปฟังกันค่ะ
Jouer. Vous entendez J, U, E, J, U, E.
ค่ะ คำแรกเป็นคำกริยานะคะ แปลว่าเล่น ต่อไปคำที่สอง
Tuer. Vous entendez T, U, E, T, U, E.
คำนี้ก็เป็นคำกริยาเช่นกันค่ะ แปลว่าฆ่า
เรามาฟังการออกเสียงแต่ละตัวอีกครั้งค่ะ
Je, T, Je, T, U, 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 U.